มาข่มขวัญเหมือนกัน
เด็กชายดอกชอช้างชอช้าง
อืม
เออ จุดด้วย พี่จ๋า ต่อไปวอแหวน
เอาแต่อันนี้เยอะๆโมเดลนะ
วอแหวนนะลูก
เฮ้ยก็เลย
อ่ะก็ได้สิลูกอ่ะวอแหวนสวยๆสิวอแหวนสวยๆโค้งๆแล้วลงมามีวงกลม
อืมอืมอืม
สระอี
อืมสาระอีตัวไหน
สระอีเป็นแบบไหน ชอช้าง
อืม
ชอช้าง
ละเอียดละเอียด
อะไรชอช้าง ชอช้างตัวโต เขียนงี้นะชอช้าง ชอช้าง ยอหญิง
เยอะ
ยอหญิง ยอหญิงมีลูกน้ำอยู่ใต้ล่างด้วย ยอหญิง
ลูกน้ำตัวเดียวหรือลูกน้ำสองอัน
นี่ไงตัวเดียวนี่ไง
ฮะ กันใจ
อ่ะ ยอหญิงก่อนนั่งวางเก้าอี้ดีๆสิ
จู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 
ถ้าน้องโต้ชักช้านี่นะหม่าม้าสงสัยจะต้อง ไปก่อนดีกว่านะ
ไม่เอา
อ่ะยอหญิงลูก
กลมกลมก่อนเหรอ
วงกลมแล้วก็เขียนขึ้นไปเหมือนกอไก่
อืม บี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 
อ่ะเร็ว
แบบนี้นะ
ต้องเลย
ฮะ
วงกลม
ตรงนี้เหรอ
no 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 เขียนต่อกันต่อกัน
ตรงนี้เหรอ อืม
ชื่อคนเราก็ต้องเขียนให้ครบสิลูก
จับมือเลย
อ่ะอ่ะมาจับมือ มันต้องเขียนมาแค่จับเฉยๆ วงกลม แล้วก็
ชอบมาเจอทำแบบนี้เหรอ
แล้วก็เชอเป็นอีกแบบหนึ่งสิลูก แล้วก็การัน
รัน
การัน
รัน
อ่ะจับดีๆ
รันเป็นแบบนี้เหรอ
ถูกต้องนั่นแหละ ทำได้ไหม
ทำไม่ได้
ต่อไปพอพาน
ตอนเมื่อกี้ ทำตรงนี้ ม้วน
จ้ะ
แบบนี้เลยอ่ะ
จ้ะ จ้ะ
เราทำผิดเหรอ
จ้ะจ้ะต่อไปพอพานลูก
จูจูจู
อ่ะเร็วจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วเร็วเร็วเร็ว
จูจู
พอพาน
ผ่าแตก
วงกลม
บ้า แล้วเธอ
เขียนดีๆลอลิง
เฮอ ลิง
ลอลิง
แค่บรรทัดแค่นี้พอ
อ่ะไอ้ลอลิงอีกตัวเดียวจะเสร็จแล้ว
ของที่นี่ ถ้าใครมีปัญหาหรือว่าอึดอัดใจอะไรเนี่ยบอกผมได้โดยตรงเลยนะครับ หวังว่าเราคง
อ๋อสุดยอดเลยสุดยอด
พอแล้ว เธอพอ